มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกใจชื้น คุณยายมารศรีหลังติดโควิดเริ่มสดใสออกลีลาเต้นได้แล้วค่ะ เรียกว่าได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามนะคะ เมื่อทุกคนทราบข่าวการไม่สบายของนักแสดงอาวุโส คุณยายมารศรีอิศรางกูร ณ อยุธยา ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากติดโควิด-19 ค่ะ ท่ามกลางความเป็นห่วงของทั้งลูกๆหลานๆแล้วก็แฟนๆนะคะ แม้ว่าตอนนี้คุณยายจะอาการดีขึ้นแล้วก็ตาม แล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังคอยอัปเดตอาการตลอด อย่างล่าสุดนะคะ ลูกสาวอย่างอ้อยจิรวดี ก็ได้นำคลิปที่เจ้าตัวค่อนข้างใจชื้นขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้คุณแม่เริ่มกลับมาสดใสอีกครั้ง โดยอ้อยจิรวดีได้โพสต์คลิปที่คุณยายมารศรีออกลีลาขยับแขนขาตามจังหวะค่ะ พี่อ้อยพาออกกำลังกายเรียกว่าเริ่มสดใสได้เหมือนเดิมบ้างแล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาล พร้อมกับข้อความว่าเริ่มเต้นได้แล้ว แต่ต้องค่อยๆไปทีละนิดนะคะ แค่เห็นรอยยิ้มแม่หนูก็หายเครียดแล้ว ขณะที่แฟนๆพากันเข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณยาย บอกว่าหายแล้วสบายดีแล้วกลับมาแข็งแรงสดใส ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ